ฮอลลี่ได้เล่าเรื่องราวส่วนตัวเกี่ยวกับการเดินทางของเธอให้ฟังนะคะ ฮอลลี่ได้เล่าให้ฟังว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว และโดยทั่วไปทุกๆประเทศที่เธอเดินทางไปนั้น เธอก็รู้สึกปลอดภัย ไม่ได้มีที่ไหนผิดปกติ แต่ว่าน่าเสียดายเหลือเกิน เธอได้ไปเยือนประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีกลุ่มคนบางกลุ่มทำให้ฉันต้องรีบเดินทางออกจากประเทศนี้ โดยเธอได้บรรยายนะบอกว่า เธอดูสิ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความเป็นจริงในการเดินทางในฐานะที่ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียว ไม่ได้อิสระ หรือว่าสนุกสนานอย่างที่คาดหวังเอาไว้เสมอไปนะ มีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาหาฉันในขณะที่ฉันกำลังสวมชุดบิกินี่ แล้วก็นั่งอยู่บนชายหาด พวกเขาถ่ายรูปฉัน แล้วก็หัวเราะใส่หน้าฉันด้วย เมื่อฉันพยายามบอกให้พวกเขาหยุดพฤติกรรมแบบนั้น เพราะว่าฉันน่ะอยากจะนั่งอยู่คนเดียว พอฉันเริ่มถ่ายพวกเขากลับไปบ้าง เขาก็เลยเดินจากไป หลายๆคนอยากรู้ว่าที่นี่คือประเทศอะไรค่ะ โดยในคลิปนี้ฮอลลี่ไม่ได้บอกนะคะว่าประเทศอะไร เธอบอกแค่ว่าเธอเนี่ยเป็น backpack คนเดียว แล้วก็อยากจะท่องเที่ยวให้ปลอดภัย แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เธอบอกว่าฉันรู้สึกว่าฉันจะอยู่ที่นี่ได้ยากแล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจเดินทางออกจากประเทศนี้ทันที เธอบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่ามันยากมากแค่ไหน แต่ฉันต้องรีบเดินทางออกจากประเทศนี้ ถึงแม้ว่าฉันจะชอบบรรยากาศของธรรมชาติที่นี่ก็ตามมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซาสเกียบอกว่าฉันเองจริงๆเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะ ตอนนี้อยู่ในกัวลาลัมเปอร์แล้วก็สิงคโปร์ แต่ว่าตัวฉันเองกับลูกพี่ลูกน้องของฉัน เวลาพวกเราอยู่ด้วยกันที่มีเฉพาะผู้หญิง เรากลับพบว่ามีผู้ชายจำนวนมาก ชอบมาหัวเราะเยาะใส่เรา ไม่รู้ว่าทำไมส่วนมาเรียบอกว่าฉันก็เคยเจอประสบการณ์แบบเดียวกันนี่แหละ ฉันอยู่ในเกาะลอมบอกประเทศอินโดนีเซีย มีกลุ่มผู้ชายผู้หญิง อยู่ดีๆก็มาหัวเราะเยาะใส่ฉัน มาถ่ายรูปของฉัน หลังจากนั้นก็มาขอฉันเซลฟี่ ฉันรู้สึกโกรธแล้วก็ทนไม่ไหว เหมือนกับว่าอยู่ดีๆ ฉันก็มาถูกรังแกซะอย่างนั้นน่ะ มาลอรี่บอกว่า โอ้ พระเจ้า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเหรอเนี่ย ฉันรู้สึกกระอักกระอ่วนเหลือเกิน ไม่สามารถจะจินตนาการได้เลยว่าตอนนั้นคุณจะรู้สึกยังไง โชคดีจังเลยนะที่คุณนั้นปลอดภัย แนนนี่บอกว่าถ้าเกิดเจอแบบเนี้ย ขว้างทรายใส่หน้าพวกนั้นไปเลยสิ ส่วนฟีบอกว่าเหมือนกับว่าคนพวกนั้นพยายามจะตำหนิอะไรหรือเปล่า แต่ว่าอย่างว่าแหละพฤติกรรมของพวกเขาน่าตกใจมาก ขอบคุณนะที่มาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้ทุกๆคนรู้ ลอเรนบอกว่าโอ้พระเจ้า ฉันเห็นแล้วแบบว่าฉันรู้สึกโกรธแทนคุณเลย เอลนี่บอกว่าขนาดฉันเป็นลูกครึ่งเอเชียนะ แต่ว่ามีคนจีนจำนวนมากมาทำแบบนี้เหมือนกัน ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนจีนทำไมถึงมีลักษณะแบบนี้ ขอเรามาถามค่ะ บอกว่าฉันขอโทษนะที่คุณต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้น แต่คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าที่นั่นคือประเทศอะไร โดยฮอลลี่ก็มาบอกค่ะ บอกว่าที่นั่นก็คือดานัง ตอนที่ฉันอยู่ในเวียดนาม ฉันไม่เคยมีทัศนคติที่ไม่ดีจากคนเวียดนามเลยนะ แต่ว่าคนกลุ่มนี้เหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยวอะฉันเพียงแต่โชคไม่ดีเท่านั้นเองมั้ง แพทริเชียบอกว่าสิ่งแบบนี้ยังเกิดขึ้นด้วยนะ ฉันเคยไปปานามา คุณรู้ไหมว่าตอนนั้นฉันทำผมสีม่วง ทุกๆคนคิดว่าฉันนะอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้มั้ง มีคนมาจ้องมองฉัน แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอฉันตลอดเวลาสี่ชั่วโมงที่ฉันนั่งอยู่ที่ชายหาด เป็นช่วงเวลาที่แปลกจริงๆ อเล็กซานดราบอกว่าการเดินทางคนเดียวก็ได้สอนอะไรมากมายนะ แต่คุณต้องรู้จักสถานที่แล้วก็ระมัดระวังฝูงชน เพราะว่าไม่มีประเทศไหนปลอดภัยเหมือนกับบ้านเราหรอก ฮอลลี่ก็ได้มาตอบนะบอกว่า อันที่จริงแล้วฉันท่องเที่ยวอยู่ในเอเชียเป็นเวลาหกเดือนแล้วนะ จริงๆแล้วฉันก็พอจะเข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่นของที่นี่ ฉันแต่งตัวเหมาะสมตลอดเวลา ถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่ใช่คนท้องถิ่นของประเทศเวียดนามก็แล้วแต่ แต่ว่าชายหาดที่เนี่ยก็มีคนมาอาบแดดมากมายเลยนะ ชีตบอกว่านั่นคือประเทศอะไรอ่ะ ฮอลลี่ก็บอกว่าจริงๆที่เนี่ยคือเวียดนามนั่นเอง แม้ว่าจะเป็นประเทศโปรดของฉัน จริงๆเนี่ยคนเวียดนาม ฉันไม่เคยมีปัญหาอะไรกับพวกเขานะ โดยเฉพาะคนท้องถิ่น คริสตินบอกว่าเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจจริงๆ เรนบอกว่ามีใครช่วยจะแปลให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่าพวกสี่คนเนี่ยที่ยืนอยู่อะเขาพูดอะไรกัน โดยมีหลายคอมเมนต์นะมาบอกว่าฉันฟังสำเนียงแล้วคล้ายๆน่าจะเป็นคนจีนนะซูปี้ค่ะบอกว่าอะไรนะ ในกลุ่มนี้ก็มีผู้หญิงอยู่ด้วยนะ ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมพวกเขาถึงยืนมองคุณแบบนั้น ผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของพวกเขาหรือเปล่า สงสัยจะไม่เคยเห็นคนสวยละมั้ง เอลลี่บอกว่าฉันคิดว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่เจอเรื่องราวแบบนี้นะ ตัวฉันเองฉันก็เคยเห็น ฉันรู้สึกว่าเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นหลายครั้งในเวียดนามนะ แล้วก็บางคนที่เจอกับปัญหาแบบนี้เขาก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นไง ผู้คนเนี่ยมักจะคิดว่าพวกเขารู้สึกปลอดภัยเวลามาท่องเที่ยวในเวียดนาม แต่ว่าฉันขอบอกเลยนะ ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว พอเจอแบบนี้ฉันขอบอกว่าฉันรีบเดินทางมาเมืองไทยทันที ฮันน่าบอกว่าโอ้โห ฉันรู้สึกตกใจมากๆที่เธอต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ ฉันรู้สึกแปลกๆนะ ตอนนั้นฉันไปที่สระว่ายน้ำของอพาร์ตเมนต์ของฉัน ซึ่งฉันเดินทางคนเดียวเหมือนกัน ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าเธอจะรู้สึกยังไงบ้าง ขอบคุณนะที่มาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้ฟัง ฉันรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆเลย แอนนาบอกว่าเธอเนี่ยโอ้โหควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เก่งมากๆเลยนะ ฉันขอปรบมือให้เลยกับความสามารถในการสงบสติอารมณ์ แล้วก็จัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดเป็นฉันแล้วก็ฉันคงไม่ทนแบบนี้แน่ๆ แทนนี่ค่ะบอกว่าฉันเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน ตอนนั้นฉันไปประเทศจีนในฐานะที่เป็น เยาวชนแลกเปลี่ยน รู้ไหมฉันเจอคนจีนที่เป็นคนแปลกหน้า เดินขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆก็มาจับผมฉันขึ้นลง หลังจากนั้นก็มาถ่ายภาพฉัน แล้วก็มาจับผมฉัน ฉันรู้สึกว่าทำไมคนในประเทศนี้ เธอไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันเลย ฉันรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆเลยนะในชีวิตของฉัน อีวี่บอกว่าว้ายทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันหวังว่าคุณจะสบายดีนะ ยอกกี้ค่ะบอกว่าฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มากๆ ไม่ควรจะมาถ่ายรูปคนอื่นเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว โดยเฉพาะการหัวเราะในสถานที่สาธารณะ เป็นการแสดงออกที่ไม่สุภาพเลย และพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมน่าขยะแขยงจริงๆ วีเบอร์ค่ะบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเหมือนกัน รู้ไหมว่ามีกลุ่มคนเข้ามา แล้วก็พยายามที่จะสัมผัสมือฉัน ฉันรู้สึกว่าแย่มากๆ ฉันไล่พวกเขาไปเลยนะ แล้วก็พวกนั้นน่ะเหมือนกับว่าหันหน้ามาแล้วก็ไม่ชอบกับปฏิกิริยาของฉันเหมือนกัน แต่ฉันก็ไม่สนใจหรอก สุดท้ายพวกนี้ก็ต้องจากไป เคที่บอกว่าฉันก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันที่รถใต้ดิน แต่ว่าตอนนั้นฉันอยู่ในเม็กซิโกนะ โอ้โห คือเป็นเหตุการณ์ที่ฉันไม่อยากพูดถึงเลยอะเอลลี่ค่ะบอกว่าฉันก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน ขนาดตัวฉันเองก็เป็นลูกครึ่งเอเชียเหมือนกันนะ แต่ว่ามีคนจีนจำนวนมาก คือมีพฤติกรรมแบบนี้แหละ ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนั้น อย่างว่าล่ะ พวกเนี้ยแปลกๆ พวกเขากินงูแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานอื่นๆด้วยนะ รูบี้บอกว่าคนเหล่านี้เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่ ฉันแปลคำของพวกเขาได้ที่เขาพูดออกมา แต่ว่าพวกเขาไม่ได้พูดคำหยาบนะ เพราะว่าตัวฉันเองฉันเป็นคนอเมริกันที่สามารถพูดแล้วก็เข้าใจภาษาจีนได้ แวนด้าค่ะบอกว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะ เพราะว่าตอนที่ฉันไปบาหลีอ่ะ ฉันก็เจอแบบว่าเหมือนกับกลุ่มคนจีนที่มีการกระทำลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ร็อกซี่บอกว่าฉันคิดว่าพวกเขาอ่ะอาจจะไม่เคยเห็นผู้หญิงสวมชุดบิกินี่ที่ชายหาด ฮอลลี่บอกว่าอาจจะใช่ ซึ่งอาจจะเป็นความแตกต่างของวัฒนธรรม ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วแหละ โชคดีเหตุการณ์ที่แย่ๆที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่เจอ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฉันก็มาเที่ยวในเอเชียเป็นเวลาหกเดือนแล้วนะ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แย่ๆมาก่อนเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ